โอเคนะครับ ขอแจ้งแนวข้อสอบเพิ่มเติมนะครับสำหรับห้องเราม.4/5 นะครับ มีข้อสอบข้อกาอยู่นะครับทั้งหมด 12 ข้อนะครับ แล้วก็ข้อเขียนอีก 2 ข้อนะครับ รวมเป็น 14 ข้อนะครับ รวมเป็น 14 ข้อ ประเด็นข้อที่1นะครับ จะถามเกี่ยวกับพลังงานนะครับ พลังงาน energy นะครับ พลังงาน ซึ่งจะถามเกี่ยวกับว่าพลังงานนี่เป็นปริมาณอะไรนะครับ ดูมานะครับ สเกลาหรือเวกเตอร์นะครับ หน่วยของพลังงานเป็นหน่วยอะไรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปได้ไหม อันนี้คือประเด็นแรกนะครับประเด็นแรก ส่วนประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่2นั้นถามความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างพลังงาน งานและกำลังนะครับ3อย่างนะครับ3อย่างนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร พลังงานเพิ่มงานเพิ่มกำลังลดอย่างนี้ไหมหรือกำลังเพิ่มงานเพิ่มพลังงานอะไรลดเพิ่มอยู่นี่แหละ นักเรียนก็ไปดูมาว่า3อย่างนี้เป็นยังไงครับสัมพันธ์กันแบบไหนนะครับ ส่วนข้อประเด็นที่3นะครับ ก็จะถามเกี่ยวกับกำลัง P power กำลังนะครับ กำลังเป็นปริมาณอะไร เนี่ย มีหน่วยหน่วยยังไงครับ หน่วยของกำลังแล้วก็หาจากสูตรอะไรนะตรงนี้ เบาๆด้วยครับเบาๆ อย่าเพิ่งเสียงดังเขาอัดคลิปอยู่ลูก ประเด็นที่4ต่อไปนะครับประเด็นที่4จะถามเกี่ยวกับพลังงานกลนะครับ พลังงานกล ก็จะแยกเป็นอะไรครับ ถ้าตามที่เราเรียนก็แยกเป็นพลังงานจลน์ พลังงานศักย์นะครับ ศักย์ก็จะเป็นศักย์โน้มถ่วงใช่ไหม แล้วก็ศักย์ ยืดหยุ่นนะครับ นักเรียนก็ ดูในตัวเลือกนะครับว่าข้อไหนที่มันไม่ถูกนะครับ ข้อไหนที่มันไม่ถูกก็ ต้องเลือกข้อนั้นเพราะโจทย์ถามข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับ ประเด็นที่5นะครับถามกรณีได้งานมากที่สุด งานมากที่สุดตอนไหนนะครับ จะให้มุมมาเนาะ ให้มุมมาแล้วก็ ถามขนาดนะครับ ถามขนาดเพราะนั้นจะไม่สนเกี่ยวกับเครื่องหมายนะครับคือเอาตัวเลขเยอะไว้ก่อนถ้าถามขนาด ตัวเครื่องหมายนี่ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะนั้นก็ต้องระวังให้ดีตัวไหนจะได้ขนาดเยอะที่สุด นะครับขนาดเยอะที่สุดนะครับ ประเด็นที่6นะครับ สถานการณ์ของพลังงานเมื่อวัตถุตกจากที่สูงจากเบอร์1ตกลงมาพื้นเบอร์2นะครับเหตุการณ์นี้ EP จะเปลี่ยนแปลงยังไง EPS จะเปลี่ยนแปลงยังไงและ EK จะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับดูในโจทย์นะครับดูในโจทย์ ดูที่ช้อยให้ดีด้วยนะครับว่าอันไหนเพิ่มอันไหนลด ส่วนประเด็นที่7ครับกฎการอนุรักษ์พลังงาน กฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับให้ดูมานะครับใจความที่มันถูกต้องว่ายังไงนะครับเวลามาเจอในช้อยจะได้ทำได้นะครับ ประเด็นที่8ทีนี้ ประเด็นที่8นี่หางานจากกราฟนะครับงานจากกราฟเพราะนั้นก็จะมีกราฟมาให้นะครับไปดูมานะครับรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม พื้นที่หายังไงนะครับเพื่อจะหางานให้ได้นะ <coughs> ถ้ามีแค่ฝั่งข้างบนก็เป็นบวกถ้ามีฝั่งข้างล่างด้วยก็ติดลบอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ นี้ใช้พื้นที่หาเลยนะครับข้อ8 9ถึง12จะเป็นคำนวณและทีนี้9ถึง12นะครับ9เนี่ยหาอะไรครับหาพลังงานจลน์นะครับจะเกิดพลังงานกี่จูลก็คือหาพลังงานจลน์ EK นะครับ1ส่วน2 mv กำลัง2เนาะ <coughs> ส่วนข้อ10นะครับหา ศักย์ยืดหยุ่นนะครับ EPS 1ส่วน2 kx กำลัง2ระวังหน่วยของสปริงนะครับที่จะไม่ตรงต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนนะครับต้องระวังให้ดีแล้วก็11นะครับ11เนี่ย หางาน นะครับหางานของปั้นจันนะครับเพราะนั้นต้องได้ใช้อะไรครับซิกมา e เนาะซิกมา e 2ลบซิกมา e 1นะครับจึงจะช่วยให้หาคำตอบของงานข้อนี้ได้เพราะว่าจะหาจากกราฟก็ไม่ใช่นะครับไม่มีกราฟหรือจะหาจาก FS โจทย์ก็ไม่ได้ให้มานะเพราะต้องหาจากซิกมา e 2ลบซิกมา e 1นะครับ <coughs> ทีนี้12นะครับ12นี่หา งานเหมือนกันนะครับหางานในกรณีที่ มีกำลังมาให้มีเวลามาให้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตรงตัวนะครับ ใช้สูตรของกำลังหาได้เลยนะครับก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T เนาะ <coughs> นี่คือข้อกาทั้ง12ข้อนะครับส่วนอัตนัยหรือว่าข้อเขียนนะครับจะมีอยู่2ข้อเนาะ ข้อแรกนี่จะหาเกี่ยวกับ อธิบายความหมายนะครับอธิบายความหมาย ซึ่งจะมีคำที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือพวกพลังงานจลน์ พลังงานกลอย่างนี้นะครับพลังงานศักย์นะครับศักย์โน้มถ่วงศักย์ยืดหยุ่นก็บอกความหมายให้ชัดเจนให้ถูกต้องนะครับอันนี้4คะแนนนะครับ แล้วก็ข้อ2ก็คือ เป็นเรื่องอนุรักษ์พลังงานนะครับ อนุรักษ์พลังงานเพราะนั้น ต้องได้ใช้ซิกมา E 1เท่ากับซิกมา E 2นะครับจึงจะสามารถใช้หาคำตอบได้เราก็เช็คดูพลังงานถ้ามีความสูงก็เกิด EP ถ้ามียืดหยุ่นก็เกิด PS ถ้าเกิดความเร็วก็เกิด EK อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ขอให้ลองดูนะครับ1กับ2ก็4คะแนนเหมือนกันนะรวมเป็น8 8กับ12ก็เป็น20พอดีนะครับ